โอเคฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ โจทย์สมการเกี่ยวกับเหรียญของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ ว่าเรามีเทคนิคในการทำโจทย์สมการเชิงเส้นสองตัวแปรเกี่ยวกับเหรียญยังไง วิธีการในการที่จะทำโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยให้เราเนี่ย คิดตั้งธงไว้เลยนะครับ ว่าตอนแรกเนี่ยพอเราอ่านประโยคสมการเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราคิดตั้งธงไว้เลยว่าโจทย์แบบนี้เนี่ยมันจะมีการตั้งสมการอยู่สองสมการที่เราต้องรู้คือหนึ่ง สมการจำนวนเหรียญนะฮะแล้วก็สมการมูลค่าของเงิน นะฮะสมการจำนวนเหรียญกับมูลค่าของเงินเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยเริ่มจากเรามาทำความเข้าใจโจทย์ก่อนเนาะก็คือเขาบอกว่า ในกระปุกออมสินเนี่ยมีเหรียญสิบบาทและเหรียญห้าบาทรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ถ้ามี เหรียญรวมกันทั้งหมดยี่สิบเหรียญ แล้วจะมีเหรียญสิบบาทมากกว่าเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ โอเคนะฮะนี่คือโจทย์โจทย์สิ่งที่เราต้องการหาคืออะไร เราสิ่งที่เราต้องการหาคือเหรียญสิบบาทเนี่ยมากกว่าเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ ทีนี้เราเราก็ต้องติ๊งต่างว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเหรียญสิบบาทเนี่ยมีกี่เหรียญถูกไหมฮะแล้วก็เหรียญห้าบาทมีกี่เหรียญเราถึงจะเอาเหรียญสิบบาทมาลบด้วยเหรียญห้าบาทแล้วก็จะได้เป็นคำตอบที่โจทย์ถามถูกไหมฮะว่าเหรียญสิบบาทเนี่ยมากกว่าเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ ทีนี้อย่างที่ ผมบอกไปในตอนแรกเนาะว่าโจทย์ลักษณะนี้ของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเกี่ยวกับ เหรียญเนี่ย เราต้องตั้งสมการสองสมการขึ้นมาก่อนคือสมการจำนวนเหรียญกับสมการมูลค่า อันดับแรกให้เรากำหนดจำนวนเหรียญสิบบาทเท่ากับ x เหรียญจำนวนเหรียญห้าบาทเท่ากับ y เหรียญ จากนั้นเรามาตั้งสมการ สมการสมการมูลค่าของของเงินนะฮะแล้วก็สมการจำนวนเหรียญ เราตั้งยังไงเรามาอ่านโจทย์นะฮะโจทย์บอกว่าในกระปุกออมสินเนี่ยมีเหรียญสิบบาทและเหรียญห้าบาทรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทหมายความว่าไงฮะหมายความว่า ให้การตั้งเป็นสมการสมการที่เกี่ยวกับมูลค่าของเงินให้เราเอาจำนวนเหรียญเนี่ยนะครับคูณจำนวนเงินของจำนวนมูลค่าของเหรียญของมันเลยก็คือเอา x เนี่ยมาคูณสิบ เอา y เนี่ยมาคูณห้าก็จะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย นี่หมายความว่า ความหมายตามโจทย์เลยก็คือว่า เหรียญสิบบาทเนี่ยและเหรียญห้าบาทรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทคือเราต้องเอามูลค่าของ บาทของแต่ละเหรียญของมันอะมาคูณเข้าไปเพื่อให้ได้มันเพื่อให้ตั้งมาเป็นสมการมูลค่าไงเพราะนี่คือเขาบอกว่ารวมกันได้ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทแสดงว่าสมการแรกเราต้องตั้งเป็นสมการมูลค่าเงินการจะทำเป็นสมการมูลค่าเงินเราก็เอา มูลค่าของเหรียญอะไปคูณกับตัวแปรที่เรากำหนดมาก็คือ x ก็คือเหรียญสิบก็คูณสิบ y เหรียญห้าก็คูณห้าก็กลายเป็น สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนี่คือสมการแรกตาม ประโยคเงื่อนไขที่หนึ่ง ต่อไป สมการที่สองคือสมการจำนวนเหรียญเขาบอกว่าถ้ามีเหรียญรวมกันทั้งหมดยี่สิบเหรียญแล้วจะมี นะฮะถ้ามีเหรียญรวมกันทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญหมายความว่าจำนวนเหรียญสิบกับเหรียญห้าบาทเนี่ยคือ x กับ y บวกกันต้องได้ ยี่สิบ เหรียญเห็นไหมฮะ มันจะเป็นตามที่ผมบอกก็คือว่ามันจะมีสอง สองสมการเสมอก็คือสมการมูลค่าของเหรียญนะมูลค่าของเงินแล้วก็สมการจำนวนเหรียญทีนี้พอเราได้สมการมูลค่ากับสมการจำนวนเหรียญแล้วเนี่ยเป็นไงทีนี้เราก็ใช้วิธีการแก้สมการแบบเบสิกเลยก็คือการหาค่า x y โดยการกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อน จากตรงนี้นะฮะ เราจะได้ว่าเราต้องการจะกำจัดตัวแปร y เพื่อหาค่า x ก่อน เราจะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอา ห้า มาคูณตลอดทั้งสมการเพื่อให้ ห้า เนี่ยมันเท่ากัน เราจะได้เอามาลบออกกันได้ ก็ได้เป็น ห้า เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับ หนึ่งร้อย จากนั้นก็นำมาลบกันทั้งสองสมการจะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อย ก็เหลือ ห้าสิบห้า นะฮะ สิบ เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะเหลือเป็น ห้า เอ็กซ์ ห้า วาย ลบ ห้า วาย ก็เหลือ ศูนย์ นะก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ ห้าสิบห้า ห้า คูณอยู่กับ x ย้ายข้างไปเป็น อ่า x เท่ากับ ห้าสิบห้า ส่วน ห้า หารกันเหลือ สิบ x เท่ากับ สิบเอ็ด ทีนี้ พอเราได้ค่า x มาแล้ว เรา x อ่ะไปแทนในสมการที่สอง ก็คือ x บวก y เท่ากับ ยี่สิบ คือจำนวนเหรียญสิบ บวกกับเหรียญห้าเนี่ยรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบ เหรียญ เราจะได้เป็น สิบเอ็ด บวก y เท่ากับ ยี่สิบ y เท่ากับ เก้า ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า จำนวนเหรียญสิบ บาทเนี่ยเท่ากับ สิบเอ็ด เหรียญจำนวนเหรียญห้าบาทเนี่ยนะครับก็จะได้เท่ากับ เก้า เหรียญ พอพอเรารู้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เอา มาหาคำตอบตามที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่า โจทย์ถามว่าเหรียญสิบ บาทเนี่ยมากกว่าเหรียญห้าบาทกี่เหรียญก็หมายความว่า เหรียญสิบ บาทก็คือ x มากกว่าคือลบนะฮะ เหรียญห้าบาทกี่เหรียญเหรียญห้าบาทมีเก้าเหรียญสิบเอ็ดลบเก้าก็จะเหลือสองเหรียญคำตอบคือเหรียญสิบบาทเนี่ยมากกว่าก็คือลบเหรียญห้าบาทอยู่นะฮะคำว่าอยู่เนี่ยในในทางคณิตศาสตร์คำว่าเป็นหรืออยู่เนี่ย จะมีค่าเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะครับก็คือเหรียญสิบบาทจะมีค่ามากกว่าเหรียญเก้าบาทอยู่สองเหรียญเห็นไหมฮะคือจากสมการคณิตศาสตร์เราสามารถตีเป็นภาษาคำพูดได้เลยนะฮะถ้าเรารู้ความหมายว่าอ๋อเครื่องหมายลบนี่คือมากกว่านะอ่าเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็คือคำก็คือเป็นหรือคือนะฮะเท่ากับสองทีนี้เวลาเราอ่านโจทย์ครั้งต่อๆไปเนี่ยเราก็จะแปลความหมายได้ว่า อ๋อสมการเหรียญอยู่ตรงนี้นะสมการมูลค่าเงินอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สุดท้ายเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเนี่ยเราก็จะต้องตั้งออกมาเป็นสมการเพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ประมาณนั้นนะครับ